สวัสดีค่ะทุกคนนิดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเที่ยวนาโกย่า ตรงนี้คือย่านซากาเอะ เป็นย่านที่แบบย่านคนรวยอ่ะ คนรวยเขาจะมาอาศัยตรงนี้ วันนี้นิดจะพาเดินชมแล้วก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่านิดอะมาอยู่ญี่ปุ่นได้ยังไงแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราไปรับชมเมืองสวยๆกันแล้วก็คุยกันไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า เมืองสวยนะ ผมหน้ามาแตกไปนั่งเถอะ <laughs> ไปหาที่นั่งเถอะไป สวัสดีค่ะ คือตอนแรกอะเราคิดว่าเราจะ เดินแล้วก็ พาชมคุยไปด้วย แต่ว่าลมแรงมาก เราหน้าม้าเปิด ก็เลยไม่เอาละ เรามานั่งตรงนี้คุยกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวนิดค่อยพาชม งั้นเรามาเริ่มเล่าเลยดีกว่า นิดอะเกิดในครอบครัวข้าราชการนะคะ คือพ่อแม่ก็ไม่ได้มีเงินเยอะมาก แต่ด้วยไม่รู้ว่าเพราะอะไร ผีเข้าหรือว่าอะไร ตั้งแต่เด็กอะอยากไปอยู่เมืองนอก อยากลองไปอยู่แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้อยู่กับคนที่ มี background ต่างจากเราอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราได้เจอสิ่งใหม่ๆทุกๆวัน มีเรื่องตื่นเต้น แต่ความฝันนั้นอะก็รู้ว่าเป็นไปได้ยากสำหรับตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะตั้งใจเรียน แล้วก็พยายามในสิ่งที่ตัวเองทำได้ไปก่อนเนี่ย พอเราอยู่มัธยมเนาะ เขาก็จะมีพวกกิจกรรมอะไรมากมาย เราก็เป็นคนดีไง เป็นคนจิตสาธารณะอย่างเงี้ย ก็ชอบไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน รู้สึกว่าการเป็น <laughs> คนดีอาจจะต้องไปทำงานให้สิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีตัวเองมีประโยชน์อ่ะ มันเป็นอะไรแบบนั้น แต่จริงๆไม่ใช่อะไรหรอก คือ มีคนที่แอบชอบที่โรงเรียนอ่ะ <laughs> แล้วเวลาทำงานกิจกรรมอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็จะได้อยู่กับเขานานขึ้นเงี้ย ได้กลับบ้านช้า ประมาณนั้นแหละ อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่ความจริงนะ อันนี้เราล้อเล่น <laughs> ความจริง 99 ล้อเล่น 1% จริงๆเหตุผลหลักก็คือเรื่องนี้ <laughs> พอจบไปค่ะ พอม.3 อ่ะ เขาก็มีนักเรียนแลกเปลี่ยนญี่ปุ่น มาที่โรงเรียน เราก็ไปสมัครเป็นบัดดี้ให้เขา มันก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใช้ภาษาอังกฤษกับคนญี่ปุ่นอ่ะ เขาก็น่ารักกันทุกคน ทุกคนแบบอัธยาศัยดีมาก น่ารักมาก แล้วก็มันทำให้เราอ่ะประทับใจ จำได้ว่า คำแรกที่เรียนจากเด็กพวกนั้นน่ะ ก็คือคำว่า toilet paper Toilet paper อะ คือ ก็อย่างที่ทุกคนรู้อะประเทศเรามันไม่ได้มีทิชชู่ทุกที่ไงแล้วโรงเรียนสมัยนั้นอะจำได้ไม่มีทิชชู่เว้ย แล้วคนญี่ปุ่นอะเขาก็มาจากที่ที่แบบมีทิชชู่ให้ทุกที่อะเพราะฉะนั้นพอเขาเข้าห้องน้ำไปอะมันไม่มี toilet paper อะเขาก็ถามหาจากเราเราก็คิดตั้งนานว่าคืออะไรเพราะว่าเราเรียกกันว่าทิชชู่ไงแต่บ้านเขาเรียกว่า toilet paper <laughs> นั่นก็คือแบบเป็นความทรงจำที่ยังจำได้จนถึงทุกวันเนี้ย เรารู้สึกประทับใจคนญี่ปุ่นแหละ แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่น่าสนใจนะ จากนั้นน่ะ ประมาณจะขึ้นม.4 อ่ะเขาก็เหมือนกับมีโครงการว่า จะเลือกคนให้ไปแลกเปลี่ยน1สัปดาห์ที่ญี่ปุ่น เราก็สมัครไปและเนื่องจากที่บอกเมื่อกี้ เราอ่ะเป็นคนมีจิตสาธารณะ มีคนที่แอบชอบที่โรงเรียนอ่ะ
มีคนที่แอบชอบที่โรงเรียน
แล้วก็ไปเคยเป็น buddy ด้วยไงก็ทำให้เราสอบผ่านกับโครงการนั้นทำให้เราได้มาญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วก็เป็นการออกประเทศครั้งแรกในชีวิตด้วย พอเราไปถึงเราจำได้เราชอบไดโซะมากเข้าไปไดโซะซื้อของเยอะมากๆอ่ะโอ้โหซื้อเหมือนจะย้ายบ้าน คือเห็นทุกอย่างในไดโซะก็กวาดหมดเลยทั้งขนมนมเนยทุกอย่างเงี้ยกวาดหมดอ่ะ แล้วก็ไปกินซูชิหมุนๆอันนั้นก็อร่อยอร่อย ชอบ แล้วก็ได้ไปนอนบ้าน host ค่ะจำได้ว่าก็คือสื่อภาษาญี่ปุ่นกับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วเราก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยคิดอะไรคือสมองแม่งไม่คิดอะไรเลยมากกว่าดีกว่า ก็เหมือนกับต้องเปลี่ยนเสื้ออย่างเงี้ย แล้ว ถอดกระโปรงตัวเองออกเหลือแต่กางเกงอาโรบิกซับในข้างในอ่ะแล้วเสร็จแล้วพ่อกับพี่ชายของ host อ่ะเขาเข้ามาช่วยปูฟูตงไง เราก็ยืนเสลอแบบ กางเกงแอโรบิก เขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เธอหลบไปอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายก็เข้าใจแล้วก็ใส่กระโปรงเหมือนเดิม <laughs> ทุเรศมากเลยอ่ะ เป็นความทรงจำที่แย่ แต่ก็ฮานะมานึกถึงตอนนี้ ทีเนี้ยพอติดใจใช่ไหมเขาพาเราไปศาลเจ้าที่เกียวโตเว้ย ไปศาลเจ้าที่เกียวโตอะไรนะคิโยมิสึเดระก็คือวัดน้ำใสอ่ะ เราก็ไปวัดน้ำใส พอไปวัดน้ำใสปุ๊บ มันก็มีให้เขียนขอพร พอเรากำลังอินไงชอบคืออยากไปต่างประเทศแล้วก็ได้มาญี่ปุ่นแล้วก็ชอบเงี้ยก็เลยเขียนไปเลยว่า ขอให้หนูได้กลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งแล้วมาเรียนที่มหาลัยที่นี่ขอให้หนูไม่ได้มาอยู่ที่นี่เถอะเพียงสาธุอ่ะ แล้วจากนั้นก็กลับไปแบบความรู้สึกที่ว่า มีแรงใจแรงกล้ามากว่าจะได้กลับมาอยู่ที่ญี่ปุ่น พอขึ้นม.6 ลืมบอกคือนิดอะ ตั้งแต่เด็กอะเรียนศิลปะค่ะเรียนวาดรูปมาตลอดแล้วก็คือแม่ก็สนับสนุนก็ปูทางมาเลยตั้งแต่แรกว่า เราอะอีกหน่อยจะเป็นดีไซเนอร์ ตอนแรกก็คืออยากเป็นมัธนศิลป์แล้วจากนั้นก็ย้ายมาเป็นนิเทศศิลป์แทน ถึงขนาดไปโรงเรียนไปติว แล้วพอม.6 ใช่ไหม เราก็กะไว้แล้วว่าเราอยากเรียนออกแบบอะเพราะฉะนั้นการเรียนออกแบบที่ญี่ปุ่นอะก็คือความฝันสูงสุดของเราแน่นอนอยู่แล้ว ก็เลยไปเลยจ้ะสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่น ผลก็คือ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านร้องไห้จำได้ว่าร้องไห้หนักมาก แล้วก็แบบก็ยังไป เรียนวาดรูปอะนะ แล้วก็ไปสอบ คณะที่จุฬาค่ะเราไปสอบคะแนนก็ไม่ได้แย่ก็พอก็คือผ่านเข้ารอบต่อไปได้อะจากรอบปฏิบัติ แต่ว่าจากจุดนั้นน่ะ เนื่องจากแม่เราอะเขา เห็นว่าญาตินี้นะคะคือญาตินี้จบจากมหาลัย ริสุเมคังเอเชียแปซิฟิกยูนิเวอร์ซิตี้ต่อจากนี้นี่จะเรียกสั้นๆว่า APU คือญาตินี้จบจาก APU แล้วพอเขาเรียนจบอะเขาก็ได้งานทำที่ญี่ปุ่นแล้วเงินเดือนที่ญาติเขาได้อะมันก็เลี้ยงตัวเองได้เลยทันทีอะไม่ต้องให้พ่อแม่เลี้ยงแล้วอะ มันทำให้แม่คิดว่า นิด ตัวเลือกนั้นน่ะมันก็ไม่ได้แย่นะเงี้ย มันทำให้นิดไปสอบทุนนี้ด้วย แล้วพอไปสอบ APU ปุ๊บ คือ APU อ่ะสมัยนั้นมันจะเรียงเป็น ค่าเล่าเรียนนะคะ 100% แล้วก็ลดไล่ลดลำดับไปเรื่อยๆจนเหลือ 20% ตัวนี้ในตอนนั้นน่ะก็คือตกทุนรัฐบาลญี่ปุ่นมาก็รู้ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ต้อง 100% ป่าววะ <laughs> เราก็แอบอยากได้ไงเราก็ฝันสูงอะ แต่ว่าก็เตรียมใจไว้หน่อยนึงเพราะว่าตกมาแล้ว ก็ไปสอบ แล้ว มีวันหนึ่งอะคือผลยังไม่ออกแล้วแม่ก็นั่งรถไปกับเราจู่ๆแม่ก็หันกลับมาแล้วก็บอกว่านิดแล้ว คือถ้าลูกไม่ได้ 100% หรือว่าลูกจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามอะแม่ก็จะพยายามไปหาเงินมาส่งลูกเรียนให้ได้นะอย่างเงี้ย <laughs> ยังจำได้อยู่ทุกวันนี้มันทำให้เรายิ่งคิดว่าเราอยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่อะเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง 100% ทำให้ยิ่งอยากได้ 100% เข้าไปใหญ่เงี้ย วันที่ผลออกก็คือได้เรียนฟรีทีเนี้ยพอเราเลือกที่จะมาญี่ปุ่นน่ะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าก็คือมีญาติเขาอะเป็นไอดอลอย่างเงี้ย เราก็กล่าวไว้แล้วว่าเรียนจบอะจะต้องหางานทำที่นี่ให้ได้นี่คือเป้าหมายที่นอนมาเลยตั้งแต่ก่อนมาญี่ปุ่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนจบอะให้เร็วที่สุดแล้วก็มีชีวิตได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งเงินของพ่อแม่อย่างเงี้ย แล้วอีกอันนึงอะ ก็คือเป้าหมายระยะยาวกว่านั้นก็คือนิดอยากได้ permanent visa วีซ่าถาวรนะคะคือเราอยากได้เพราะว่าเรารู้สึก มันจะได้มีอีกที่หนึ่งที่เราสามารถไปกลับจากประเทศไทยได้อย่างเงี้ย ซึ่งปีนี้ก็ พอดีปีที่10เลยเดี๋ยวปีหน้านี้จะไปยื่น permanent visa แล้ว จากนั้นค่อยว่ากันอีกที พอมานั่งย้อนนึกดูวันที่ตัวเองไปเขียนขอพรอะที่ศาลเจ้าอะ มันก็ทำให้รู้สึกว่า คนเราอะค่ะ มักจะขอในสิ่งที่เราอะไม่มั่นใจหรือเรายังไม่รู้อย่างเงี้ย แล้วนี่คิดว่าการขอพรอะมันก็ เป็นเรื่องที่แบบช่วยทำให้เรามีกำลังใจอะที่จะทำสิ่ง อะไรบางอย่างให้เป็นจริงอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอะคนเราอะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองอะค่ะว่าจะให้โอกาสตัวเองไหมจะพยายามเพื่อตัวเองไหมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถึงแบบฝากถึงน้องๆอะหรือว่าคนที่ยังมีฝันอยากมาอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือมีฝันแล้วก็ใช่ค่ะสู้ๆค่ะพยายาม มันอาจจะไปทางตรงไม่ได้อาจจะต้องไปทางอ้อมเงี้ยก็ไม่เป็นไรเรายังมีเวลาอยู่ หวังว่าทุกคนจะสมหวังนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ เมื่อกี้พูดนานไปหน่อย แป๊บนะดูนาฬิกาแป๊บ จะ5 โมงแต่ว่าฟ้ามืดแล้วอะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นดีกว่าเนาะ ถ่ายวิวหน่อย ต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ย ลืมบอกถามว่าชอบญี่ปุ่นที่ตรงไหนเราชอบญี่ปุ่นที่เขาบ้านเมืองสะอาดสวยงามแล้วก็ แบบ คนเกรงใจอะ คนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยอยากทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะ แล้วทุกคนจะรักษากฎระเบียบมากมันอยู่ง่ายเนี่ยโจรก็ไม่เยอะ สุภาพเวอร์ <laughs> เราก็เลยชอบญี่ปุ่นนะ คนเยอะเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นแบบ มาสุมหัว คนดี ไม่มีรถเราก็หยุดเว้ย
ご提示ありがとうございます。こちらお二つですね、ストローをお渡ししてもよろしかったですか。お待たせいたしました。154番でお待ちのお客様。ご提示ありがとうございます。こちらストローをお渡ししてもよろしかったですか。下に黒糖の蜜が溜まってますので、よく混ぜながらお飲みください。ありがとうございます。
お願いします。เป็นไงบ้างคะวิวยามกลางคืนของนาโกย่าซากาเอะย่านคนรวย ก็เดี๋ยวนี้จะปิดคลิปไปตรงนี้ละกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ Sumi Japan ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย